อุ้ม ลักขณาและเอ็กซ์ทำแบบนี้ออกสื่อแฟนๆเห็นแล้วทนไม่ไหวเตือนด้วยความหวังดี แม้จะเลิกกันไปนานแล้วแต่มิตรภาพยังคงงดงามระหว่างอุ้ม ลักขณาและเอ็กซ์ ปิยะที่ตอนนี้สาวอุ้มนั้นได้พาลูกสาวน้องดิสนีย์ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสแต่ทริปนี้ไม่ได้มีแค่สองคนเพราะมีหนุ่มเอ็กซ์อยู่ด้วยคอยเป็นไกด์นำเที่ยวและดูแลน้องดิสนีย์ไม่ห่างคลิปล่าสุดใน TikTok สาวอุ้มที่ทั้งคู่ช่วยกันยกน้องดิสนีย์ในรถเข็นขึ้นบันไดหลายคนชมความน่ารักของทั้งคู่ชมหนุ่มเอ็กซ์คอยดูแลดีมากๆแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเตือนด้วยความหวังดีบอกว่าให้ลูกเดินขึ้นยกรถเข็นง่ายกว่าน้องลงก่อนยกแต่รถเข็นจะปลอดภัยกว่านะคะเป็นไปได้จูงมือน้องด้วยแล้วยกรถเข็นเถอะค่ะเซฟกระดูกสันหลังลุงไม่ต้องลงทุนขนาดนี้หรอกคือลุ้นตามกลัวอุบัติเหตุลงเดินก่อนดีกว่านะเป็นต้น